กองทุนรวมวายุภักษ์1คืออะไร กองทุนรวมวายุภักษ์1เป็นทางเลือกในการออมและการลงทุนให้กับประชาชน พร้อมสนับสนุนการพัฒนาตลาดทุนของประเทศ เสนอขายหน่วยลงทุนประเภทกแก่ผู้ลงทุนทั่วไป หน่วยละ 10 บาท จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาท และเพิ่มทีละ 1,000 บาท โดยจัดสรรด้วยวิธี Small Lot First หรือผู้จองซื้อจำนวนขั้นต่ำได้รับการจัดสรรก่อน ได้รับเงินปันผลตามอัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงของกองทุน ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 3 ต่อปี และไม่เกินกว่าร้อยละ 9 ต่อปี โดยหนึ่งช่องทางที่สามารถซื้อกองทุนวายุภักษ์1ได้ก็คือแอป mymo โดยสามารถสมัครใช้บริการจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน mymo ในวันที่ 12 กันยายน 2567 เป็นต้นไป และสามารถจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน mymo ในวันที่ 16 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 เวลา 16 นาฬิกา ขั้นตอนการสมัครใช้บริการจองซื้อหลักทรัพย์กองทุนรวมวายุภักษ์1เข้าไปในแอป mymo กดแบนเนอร์สมัครใช้บริการจองซื้อหลักทรัพย์ จากนั้นทำตามขั้นตอน ส่วนขั้นตอนการจองซื้อหลักทรัพย์กองทุนรวมวายุภักษ์1ในแอป mymo ให้เข้าไปในแอปแล้วกดแบนเนอร์เสนอขายหลักทรัพย์ จากนั้นกดจองซื้อเลยคลิก แล้วทำตามขั้นตอน นั่นก็คือข้อมูลกองทุนรวมวายุภักษ์1และขั้นตอนการจองซื้อผ่านแอป mymo นำมาแชร์กัน ใครสนใจเข้าไปจองซื้อในวันและเวลาที่กำหนดได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และขอให้ทุกๆท่านมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งๆขึ้น สวัสดีค่ะ